ขอพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
ด้วยค่ะ อุ๊ย สปอนเซอร์อ่ะ คุณเอาเลย เอาเลย เริ่มเลย
นี่คืออันเนี้ยเป็นน้ำเย็น ดู บอกอุณหภูมิ สิบเจ็ด องศา
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมัน
นี่
เฮ้ย
สุดเก๋ปะ
เก๋มากของอะไรคะเนี่ย
ของไทยเดนมาร์กมิลค์แลนด์อะค่ะ
มิลแล่โอ้เฮ้ย ขวดสีแดงน่ารักกรุบด้วยนะแบบมีบอกอุณหภูมิอุณหภูมิ
มีสองสีนะคะ เฮ้
เฮ้ยงง
ย โอ้โอ้ โอ้ เจ็บ
กำลังจะสวยเลยเมื่อกี้ดังกรอก
เจ็บ โอ้ยเจ็บ เจ็บฟัน
โอ้ยเจ๊โอ้โอ้มาก
เจ็บฟันแหละ
น้ำตาเล็ดแล้วอ่ะ คือแบบ น้ำตาเล็ดแล้วอ่ะ ไม่ได้เลย
เจ็บ
สงสัยจะเป็นเพราะเรา
โอ้ย
tie-in แรงเกินไปหน่อยเจน กระแทกเลยทีนี้